สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูใน TikTok ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่ได้เกิดข่าวไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็ที่เกิดเหตุไฟไหม้ที่โรงงานกิ่งแก้วนะครับ ใครที่อยู่แถวนั้นก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยกันนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนักเตะวันละคนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะวันละคนอย่างที่พูดหรือเปล่า เพราะว่าหลังๆก็เริ่มเคลียร์ภารกิจอะไรเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็จะมารีวิวนักเตะเล่นละกัน คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวชนาธิปละกัน ชนาธิปที่เขาว่ากันว่าเป็นบอลบอลดำที่เป็นคนไทยคนแรกของเกมนี้ด้วยนะครับสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์ร่างนี้ ก็ร่างนี้นะครับเป็น เป็นในนามของคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะ อายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนนะครับ ก็เล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะครับ ก็ดูจาก map ที่เขาขึ้นมาให้นะเขียวพึบเลย ก็อันนี้ผมยังไม่ได้ boost ตำแหน่งด้วยนะ ก็รีวิวค่าพลังแบบโดยรวมเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็พลังเกมบุกอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ เลี้ยงบอล เก้าสิบสอง ครองบอลอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ความแข็งแกร่งในการครองบอล เก้าสิบแปด โอ้โห เลี้ยงบอลหนาแน่นด้วยนะ คนนี้ถือว่าดีมากๆเลยชนาธิปคนไทยของเรา ส่งต่ำอยู่ที่ แปดสิบสี่ ส่งโด่ง แปดสิบเอ็ด จบสกอร์ แปดสิบเก้า ลูกโหม่ง ห้าสิบเก้า นะครับ ก็ตัวเล็กนะครับสำหรับชนาธิปเราก็โหม่งไม่ค่อยดี ฟรีคิก เจ็ดสิบห้า ปั่นโค้ง เจ็ดสิบแปด สปีด เก้าสิบสาม โอ้ สปีดพอมีด้วยนะ ออกตัว เก้าสิบห้า พลังการเตะ เก้าสิบสี่ ก็อย่างว่านะครับที่มาลูกนี้คือลูกยิงไกลนะครับ และยิงแรงด้วย กระโดด เจ็ดสิบเจ็ด เข้าปะทะ หกสิบเก้า ก็ถือว่าบอบบางนะครับ balance แปดสิบเจ็ด stamina แปดสิบเก้า วิ่งได้ทั้งเกมนะครับสำหรับชนาธิปของเรา ก็เท้าข้างไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อยู่ระดับ สาม ใช้ได้เลย ฟอร์มการเล่นอยู่ที่ หก นะครับ สกิลมีทั้งหมด สิบ สกิลเลยนะ มี double touch Marseille turn cut behind and turn Scott move step on ball control chip shot ยิงแบบชิป long range shooting ยิงไกล heel trick ตอกส้น outside curler การเตะไซก้อยนะครับ gamesmanship การพุ่งล้มเอาฟรีคิกนะครับ สไตล์การเล่นของเมสซี่เจคือ Creative Playmaker นะครับ ก็คือตัวสร้างสรรค์เกม ก็นักเตะคนไทยคนแรกที่เป็นบอลดำด้วยนะ มามาในรูปแบบ Iconic Moment ก็ถือว่า น่าสะสมนะครับ คนนี้ยิ่งเป็นคนไทยกันเองด้วยก็ยิ่งแบบทำให้ยิ่งอยากได้ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ว่าถือว่า stat การ์ดก็ดีด้วยนะสำหรับผมก็โอเคเลย